นี่มายินดีเข้าสู่ช่วง
ดักกะลี
เดินเล่น อี พี สองของหูสะอึก เห็นไหมสังเกตตรงนั้นนะครับ หมาดักหมาดัก นี่ นี่คุณตากล้องวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไป ไปไหนอะ
แล้วแต่
ไปบ้านไป บ้านคุณลีโอ แล้วก็ลงไปท่าน้ำไปถ่ายละครกัน
ไม่ถ่ายครับ เลิกล้างตั้งไหนแล้วปะ ไปท่าน้ำกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดนะครับ แล้วนะครับวันนี้เราอยู่นะที่ท่าน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลย ยังไง มันเก่ามากกรุกกรุกกรุครับอุ๊บ เอาเก็บกวาดไป เอ้ย นะครับ นี่ใครเลยเคยมาบ้าง เห็นแต่ยกสูงจะเห็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำเราจะมาสำรวจกันเลย ตากล้องถือ มาสู่ของเล่นนะครับใครเคยเห็นบ้างอ่ะให้เชิญคุณตากล้องนั่งเลย
ไม่ไปนะ
ข้างล่างนะ
ไม่นะ
ทำไมทำไม นะครับได้มาคือนี่ดอกไม้ อ่ะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับเดินเล่นปั่นจักรยานเล่นนะครับ